พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนมากมาย จึงเสด็จขึ้นไปบนภูเขา เมื่อประทับแล้วบรรดาศิษย์เข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มตรัสสอนว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุขเมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่นัก เขาได้เบียดเบียนบรรดาประกาศกที่อยู่ก่อนท่านดังนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก วันสมโภชนบุญทั้งหลายถ้าตรงวันเนี่ยคือวันที่1พฤศจิกายน หลังจากนั้นวันที่2พฤศจิกายนก็เป็นวันภาวนาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับ และพระเมื่อกี้คุณพ่อเจ้าวาดก็บอกว่าพระศาสนาจักรก็เหมือนกับอุทิศเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่ให้เราภาวนาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับ และไม่แปลกที่วัดหลายๆแห่งก็จะมีการเลือกเสกสุสานในเดือนพฤศจิกายนเพราะเดือนนี้เราภาวนาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับที่จริงเดือนอื่นๆก็ภาวนาได้นะแต่เพียงแต่เดือนนี้ทำไมจึงเชิญชวนเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพระสันตะปาปาหรือพระศาสนาจักรเนี่ยมีการโปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้กับผู้ล่วงลับ ถ้าเราภาวนาในเดือนนี้เป็นพิเศษผู้ล่วงลับก็จะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ เราทราบดีว่าพระคุณการุณครบบริบูรณ์เป็นหมายถึงการอภัยโทษทั้งสิ้นครบบริบูรณ์เลยอันเดือนนี้ก็จึงเป็นเดือนที่ เชิญชวนพวกเราเนี่ย ไปเสกสุสานหรือไปเยี่ยมสุสานเพื่ออะไรจะบอกว่าวินวินทั้งสองฝ่ายก็ได้นะที่ตามวัดเลือกเสกสุสานในเดือนนี้ วินวินฝ่ายแรกคือวินวินฝ่ายผู้ตายก่อน ผู้ตายบางครั้งเนี่ยปีหนึ่งเราไม่เคยไปเยี่ยมสุสานเลย แต่พอระลึกถึงหรือเสกสุสานเราก็ไปกันทีหนึ่งพอเราไปภาวนาอุทิศให้กับผู้ตายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยวินแรกของผู้ล่วงลับคืออะไรเขาได้รับพระเมตตาได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ วินที่สองคือบรรดาลูกหลานเนี่ยบางทีก็ไม่ได้แก้บาปรับศีลกันมานานละงั้นโอกาสที่เสกสุสานทีหนึ่งก็ไปแก้บาปรับศีลทีหนึ่งและยิ่งพระศาสนจักรบอกว่า ผู้ล่วงลับจะสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้ต่อเมื่อลูกหลานที่ภาวนาให้ต้องแก้บาปรับศีลต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นเพื่อเข้าเงื่อนไขนั่นเห็นไหมทำให้คนที่อาจจะทิ้งวัดทิ้งวาไปปีหนึ่งก็ไปแก้บาปรับศีลทีหนึ่งอย่างน้อยในวันเสกสุสานก็จึงบอกเป็นที่มาของวินวินทั้งสองฝ่ายฝ่ายคริสตชนที่แสดงความกตัญญูต่อบิดามารดาก็ถือโอกาสนั้นแก้บาปรับศีลฝ่ายผู้ล่วงลับก็ได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์จากที่ลูกหลานภาวนาอุทิศไปให้นอกจากวินวินทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยยังแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณของเราผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่ภาวนาอุทิศให้กับผู้ล่วงลับซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบิดามารดาญาติพี่น้องปู่ย่าตายายหรือผู้มีพระคุณต่อเรานั่นคือเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณด้วยและประการที่สามเป็นการเชื่อว่า มีวิญญาณหลังความตาย จึงเป็นความเชื่อของคริสตชนเนี่ยมีวิญญาณหลังความตายมีโลกนี้แล้วก็มีโลกหน้าอันเป็นนิรันดร์ ถ้าเกิดพวกเราไปร่วมในพิธีปรงศพในสุสาน เราต้องได้ยินเพลงหนึ่งแน่ๆเศร้าเหลือเกิน หนึ่งวันในไฟแม้นใครทนทาน จะเปรียบประมาณเท่าร้อยพันปีนี่เราเชื่อว่าวิญญาณในไฟชำระเนี่ยต้องทนอยู่ในไฟชำระเนี่ยนานเท่าไหร่ไม่รู้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาและเพลงก็ร้องซะเศร้าเหลือเกินหนึ่งวันในไฟเนี่ยแม้นใครจะมีความทนทานขนาดตามแต่มันเปรียบเหมือนร้อยพันปีเลยนะนั่นแสดงว่าในไฟชำระมันช่างเป็นความทรมานมันช่างเป็นความยากลำบากแต่ถ้าเกิดเราสามารถภาวนาให้กับวิญญาณในไฟชำระหลุดพ้นไปสวรรค์ได้เนี่ยพวกท่านก็จะมีความสุขและเมื่อท่านอยู่บนสวรรค์ท่านอยู่ใกล้พระเป็นเจ้าท่านก็จะภาวนาให้กับเราเพื่อวอนขอพระเป็นเจ้าช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือความสำคัญของวันฉลองนักบุญทั้งหลายที่เรามาร่วมในสมโภชในวันนี้นักบุญ คือทุกคนที่อยู่ในสวรรค์ นั้นทุกคนที่อยู่ในสวรรค์เป็นนักบุญกันเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่านักบุญมีสองประเภท ประเภทที่ประกาศอย่างเป็นทางการของพระสันตะปาปาว่าคนนี้คนนั้นคนนู้นเป็นนักบุญส่วนเราไม่รู้ว่าใครเข้าสวรรค์บ้างเราจึงไม่ได้ประกาศบุคคลเหล่านั้นแต่ใครก็ตามที่เข้าสวรรค์เป็นนักบุญกันทั้งหมดนั่นครับนักบุญจึงมีสองประเภทที่บอกนักบุญโทมัสนักบุญยอห์นปอนที่สอง นักบุญฟรังซิสนี่คือนักบุญส่วนญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว วันสมโภชนักบุญทั้งหลายหมายความว่าไม่เอ่ยชื่อนักบุญองค์ใดองค์หนึ่งสมโภชนักบุญทั้งหลายก็คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหมด และบัดนี้เขาขึ้นสู่สวรรค์ไปแล้วเราไม่รู้มีใครบ้างเราก็ร่วมสมโภชกับพวกท่านเหล่านั้นดีใจกับพวกท่านเหล่านั้นไปด้วยท่านก็หวังว่าบิดามารดาญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วเขาจะถูกสมโภชในวันนี้ถ้าเกิดเราหมั่นภาวนาอุทิศไปให้เขาขอมิสซาไปให้เขาในวันนี้พ่ออยากจะพูดเทศสั้นๆแล้วกันนะครับถึงบทหนังสือวิวรณ์น่าสนใจพอสมควร หนังสือวิวรณ์เนี่ยเขียนโดยนักบุญยอห์นอัครสาวก ท่านเป็นคนที่เห็นนิมิตหนังสือวิวรณ์เนี่ยเป็นหนังสือแนวเป็นเหมือนเห็นนิมิตอนาคต นิมิตที่ตาปกติมองไม่เห็นเห็นแบบสิ่งที่เป็นลี้ลับแล้วกันนะยอห์นบอกว่าข้าพเจ้าเห็นนิมิตดังต่อไปนี้ ประชาชนมากมายเหลือคณานับจากทุกชาติทุกเผ่า ทุกประเทศและทุกภาษา กำลังยืนอยู่เฉพาะพระบัลลังก์และเฉพาะพระพักตร์ของลูกแกะ ทุกคนสวมเสื้อขาวถือใบปาล์ม ร้องสรรเสริญพระเป็นเจ้าว่าดังนี้ ความรอดพ้นเป็นของพระเจ้าของเราผู้ประทับอยู่บนพระบัลลังก์และเป็นของลูกแกะ อันนี้สำคัญคือว่าทุกคนที่สวมเสื้อขาวเป็นใคร มีคนถามยอนว่า คนที่สวมเสื้อขาวเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหน ยอนตอบกับเขาว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวด้วยพระโลหิตของลูกแกะ เราได้ยินคำว่าโลหิตของลูกแกะ เราเข้าใจไหมว่าโลหิตของลูกแกะคืออะไร พระเยซูคริสต์เจ้าเดี๋ยวตอนที่พ่อจะส่งสินพี่น้องพ่อจะเอ่ยหยิบแผ่นปังขึ้นมาแล้วชูขึ้นแล้วพ่อบอกว่านี่คือลูกแกะของพระเจ้า ใช่ไหมฉะนั้นโลหิตของลูกแกะก็คือโลหิตของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงถูกทรมานถูกสิ้นแล้วก็สิ้นพระชนบนไม้กางเขนและตอนที่พระองค์ก่อนสิ้นพระชนทหารก็เอาหอกเนี่ยมาแทงที่สีข้างของพระองค์โลหิตและน้ำก็ไหลออกมานี่คือความตายของพระเยซูเจ้านี่คือโลหิตของลูกแกะที่ลบล้างบาปของมนุษย์อันนี้คือเป็นที่มาของคำว่าคนที่อยู่บนสวรรค์สวมเสื้อสีขาวเสื้อเขาทีแรกไม่ขาวหรอกแต่เพราะซักด้วยโลหิตของลูกแกะเสื้อของเขาจึงเป็นสีขาวการซักด้วยโลหิตและเสื้อจึงไม่ใช่หมายถึงเสื้อที่พ่อหรือเราสวมใส่แต่เป็นความบริสุทธิ์ของเขาที่ปราศจากบาปขาวบริสุทธิ์ด้วยการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือด้วยการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าจะทำให้คนเหล่านั้นขาวและบริสุทธิ์ถูกชำระถูกซักล้างก็คือชำระจากบาปให้บริสุทธิ์จากพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าดังนั้น บทพระวรสารในวันนี้พูดกับเราว่าผู้ที่ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขาทุกวันนี้เราถูกเบียดเบียนที่ไหนถ้าเราอาจจะบอกว่าไม่มีใครเบียดเบียนเราแล้วมีปีศาจนะมันเบียดเบียนเราให้เราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นที่ขัดต่อพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าถ้าเราสู้กับปีศาจไม่เผชิญไม่ยอมแพ้กับการเผชิญล่อลวงของปีศาจเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้าสู่อาณาจักรของพระเป็นเจ้าฉะนั้นอย่าลืมวันสมโภชนบุญทั้งหลายเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ด้วยการไถ่ด้วยโลหิตของลูกแกะคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน